กันไปหมด นาง มันตนีทราบข่าวจึงคิดจะช่วยลูก ทั้งสองจึงปรึกษากันณที่บ้านของ ปุโรหิตตาจารย์ในครั้งนั้น
ได้ยินข่าวลูกข้า กลายเป็นโจรป่าออกปล้น ทำผิดคาด ตัดนิ้วคน กำลังดิ้นรน โลดแล่น ลูกชายคนเดียวแสนเสียดายแม่ร้องไห้ ลำมา จงกลับ มาเถอะ ลูกมัง แม่รำหา ห่วงแหน หญิงสกาลูกแม่ แม่ไม่อยากเชื่อเลย
เห็นเมียเรเซทลา แม่คู่ปรึกษา นาซีด
ต้องช่วยลูกนะ
ยิ่งให้โมโห ปุโรหิต เรายิ่งคิด ยิ่งแค้น
แม่
กูขอตัดให้ขาดตก
พ่อ
ไอ้ลูกนรก ชั่วโลน
ต้องช่วยลูกนะ
เลิกเกิดเจ้าพร้อมดาวโจร เพิ่งเห็นผล เสียแพ้
ถ้าพ่อ ไม่ไป แม่ต้องไป
อย่าไปยุ่งกับมัน
ไปช่วย ลูกชายของฉัน ให้หนี ล่องหน พ้นทหาร จัดสับสังขารขาแขน ถ้าเป็นไปได้ แม่ยอมดับ แม่ยอมรับ แทนลูก ลูกทำผิด จิตพันผูก ใจแม่หมดสุข เจ็บแสน ฉันทนไม่ได้ ลูกอยู่ไหน ให้ลูกแม่นี้ แม่ยอมเปลี่ยนที่ ตายแทน ไอ้สกา พ่อต้องช่วยลูกนะ ต้องช่วยลูกนะ
มันตานีเอ้ย เธอไม่ต้องไปทำอะไร ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้น
พ่อพูดอย่างนั้นได้ยังไง ไอ้หญิงสกาเป็นลูกเรา เราสร้างเขาเกิดมาด้วยความรักไม่ใช่ด้วยความใคร่ เมื่อลูกเดือดร้อน ฉันเป็นแม่ ฉันคงทนเห็นลูก ถูกทุกคนประนาม แล้วก็ถูกทุกคนไล่ตามฆ่า มันไม่ใช่วิสัยของแม่พ่อต้องช่วยลูกนะช่วยลูก
มันตานี ฉันคิดซะว่า ไอ้คนคนนี้ มันไม่ใช่ลูกของฉัน
พ่อได้โปรดเถอะ ได้โปรดสงสารลูกด้วย
มันเป็นโจร
ไม่ใช่
เข้าใจไหมมันเป็นโจร
ไม่ ถ้าพ่อคิดว่าลูกเป็นโจร พ่อไม่ไปช่วยลูก แต่ฉันเป็นแม่ ลูกคือดวงใจของแม่
อย่าไปยุ่งกับมัน
อีแม่มันตนีคนนี้ มันคงจะทนเห็นลูกของมันถูกฆ่าตายต่อหน้าไม่ได้ ถ้าพ่อไม่ไป แม่จะไปช่วยลูก
ลองดู ถ้าเจ้าไปช่วยมัน ไอ้โจร เธอไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีกมันจะดี
หัวใจฉันพี่ทำด้วยอะไร ทำไมใจร้ายแบบนี้ ทำไม ไอ้สกาลูกแม่ แม่จะไปช่วยลูกไอ้สกาอยู่ที่ไหน หนีไปนะลูกหนีไปให้พ้นเขากำลังจะตามฆ่าลูกไอ้สกา
มันตนีเธอรีบเก็บข้าวของเพื่อที่จะเป็นเสบียงทางให้กับลูกให้รีบหนีทหารออกไปซะโดยเร็วเพราะทหารกำลังตามฆ่าอยู่ นางเก็บข้าวของเสร็จ วิ่งบ้างเดินบ้างป่าก็ร้องเรียก หาลูกของตน
ฮะ นั่นสตรีใดกัน ที่กำลังมุ่งมาทางนี้
องคุลิมาน
เหลืออีกหนึ่งนิ้ว อีกหนึ่งนิ้วเท่านั้น ใช่
เธอเห็นหญิง
ใช่แล้ว
ผู้หนึ่งผ่านมาทางนี้
สตรีที่มาตรงนี้ มันจะต้องเป็นนิ้วที่ครบพัน
อหิสกาอยู่ที่ไหนลูกรีบหนีไปลูกอหิสกาเขากำลังจะตามฆ่าลูกแล้วอหิสกา
พระมารดาข้า
หนีไปลูก
มันตานี มารดาข้า
โอ๊ยอหิสกา
อหิงสกะเขาแอบดูอยู่พุ่มไม้
โอ๊ย อหิสกาอยู่ที่ไหนลูก
เห็นแม่ล้มลุกคลุกคลาน ใบหน้าก็เศร้าหมองนองไปด้วยน้ำตา
หนีไปนะลูก หนีไปให้พ้น กำลังจะฆ่าลูกของแม่แล้ว
เห็นแม่ของเขา
มันตนี
โอ้ย
เศร้าหมอง
มารดาข้า
ไอ้สกาอยู่ที่ไหนลูก
มีทุกข์ เขาคิดได้อย่างเดียวว่า
ได้ยินแม่หรือเปล่า
แม่ข้ากำลังมีทุกข์
ต้องปลดทุกข์ให้กับแม่ของเขา
มันตนี
โดยการฆ่า
ท่านกำลังมีทุกข์ ข้าจะปลดปล่อยวิญญาณของแม่ ให้ไปสู่สวงสวรรค์
เป็นหมดแล้ว ไอ้สกาอยู่ที่ไหนลูก
แม่ ข้าจะช่วยแม่
ได้ยินเสียงแม่หรือเปล่าลูก
มองเห็นแม่เศร้าทุกโศก ครูที่สาป่าโมกสั่งมา
ไอ้สกานี่ไปลูก
ให้ดักวิญญาณปล่อยวิญญา ลูกของผักพาปล่อยผ่าน ลูกรักแม่ ลูกห่วงแม่
โอ้ย
มองเห็นกระแส เศร้าซอย
โอ้ย
ปล่อยให้วิญญาณ ล่องลอย ถึงเวลาคล้อยดับคัน
จูมันตนี เหนื่อยนักโอ้ย
แม่ข้า
บอกลูกรัก เคราะห์ร้าย ทหาร มันมังกันมากมาย ลูกอยู่ที่ไหน เหล่านั้น ให้ลูกแม่วิ่ง หนีไว เร็วๆลูกชายอย่าช้า ลูกเห็นไหม ทหารมา อย่ามัวลีรังเดือรัน ไอ้สกะได้ยินแม่หรือเปล่าลูก
แอบมองแม่
หนีไปนะลูกโอ้ย
ยืนมอง รู้แต่แม่ต้องควรตาย จะปล่อยวิญญาณ
ไอ้สกะลูก
ทะโยกย้าย ปล่อย ไว้สวรรค์
โอ้ย
ลูกรักแมม่มาก
สกะ อยู่ที่ไหนลูก
รู้ไหม ขอให้แม่ตาย หลับตา อีกหนึ่งนิ้ว กรุณา จะเสริมวิชา สูงชัน
ไอ้สกะ
เป็นมาตุฆาต ต้อง ตัดคอ อีกนิ้วเดียวพอ หนึ่งพัน
ไอ้สกะอยู่ที่ไหนลูก
องคุลิมานออกจากที่ซ่อนตัวเข้ามาหาแม่ของเขา
ไอ้สกะ ลูก ไอ้สกา ลูกแม่
มันตนีแม่ข้า ท่านแม่
ไอ้สกา
ท่านแม่มีทุกข์เสียยิ่ง ข้าจะปล่อยวิญญาณแม่
อย่าลูก
ให้สู่สวงสวรรค์
ไอ้สกา
แม่จะได้พ้นทุกข์ ข้าขอนิ้วแม่
อย่า
อีกหนึ่งพันนิ้ว ข้าจะสำเร็จวิษณุมนต์ ที่ได้ลำเลียน
ไอ้สกาฟังแม่นะลูกทหารกำลังตามมาไอ้สกาหนีไปลูกหนีไปให้พ้น
อย่านี้นะ
กลับช่วยแล้ว
มันตนี แม่
อย่า
ข้าจะปล่อยชีวิตท่าน
อย่าทำแม่
ข้าจะปล่อยดวงวิญญาณท่านอย่าอย่านี้ข้ามันตนี